ผมว่าทุกคนอ่ะคงรู้จัก map นี้กันเป็นอย่างดีแล้วแหละเพราะว่ามันแบบที่เป็น map ที่มีคนเล่นถึงหลักแสนคนนะครับตอนนี้นะณเวลาที่ถ่ายคลิปอยู่นะครับตอนนี้เนาะ ซึ่งตอนนี้ก็หลักแสนเนาะซึ่ง สักพักนึงก็จะลดลงไปหลักหมื่นแล้วครับทุกคนซึ่ง map นี้นะครับผมเป็น map ที่มีชื่อว่า Toilet Tower Defense นะครับทุกคน เพื่อเป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราจะไปกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมไป let's go รู้สึกเหมือนว่าการเล่นเนี่ยมันเหมือนคล้าย All Star ป่ะทุกคนมา คือเหมือนต้องเอาตัวละครของเราอะไปวางเว้ย ไม่รู้ว่าตัวผมเอาไว้ตรงเนี้ยตอนนี้รู้สึกว่าผมจะได้เงินมาเพิ่มเนาะ210 200กว่าบาทอะ ทำไมคนนั้นออกไปเลยอะออกเหรอโอเคยังไม่ออกนึกว่าออกไปแล้วไงทุกคน รู้สึกว่าตอนนี้นะครับเนี่ยเราก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะ เว็บ2ครับทุกคน ตอนนี้นะครับ 10% complete เนาะทุกคนแสดงว่าใกล้จะ complete และใกล้จะชนะแล้วทุกคน แปลว่าเกมก็น่าจะจบไว้เนาะทุกคนเพราะว่าตอนนี้คือใกล้จะ complete แล้ว อันนี้จะมี auto skip นะทุกคน สามารถที่จะกด skip ได้เหรอแบบอัตโนมัติ มา ก็กดไปผมก็น่าจะเล่นไปเรื่อยๆแหละยาวๆเลยเนาะ รู้สึกอ่ะงั้นผมขอเอาวางอีกตัวหนึ่งแล้วกันเนาะ นี่ ถ้าอัปเกรดได้ก็อัปเกรดนะครับผม โอเคครับกด skip ด้วยนะครับผมว่าบางทีอ่ะถ้าเกิดเราไม่กด skip บางทีมันอาจจะไม่อันนี้ให้ก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องกดด้วยเนาะ อีกคนนึงหายไปไหนแล้ววะ อย่าบอกทิ้งเราเลยวะ หายแล้วโดนทิ้งอีก แม่งทิ้งได้ไงวะ รู้สึกเหมือนเราจะต้องเอาวางไปเรื่อยๆนะครับผมหรือว่าเขาเห็นว่าผมเล่นไม่เก่งหรือเปล่าเขาก็เลยทิ้งผมไปเลย แล้วก็ไม่เป็นไรเราก็ไม่ได้แคร์ขนาดนั้น เนี่ยคูณได้ละได้ละได้ละ ทีนี้มันจะมีส่วนของ auto skip นะเราจะลองกดดูซิมันเป็นยังไง ไม่มีอะไร รู้สึกว่าตอนนี้นะครับตาหนึ่งก็ประมาณ2นาทีได้เนาะ เอ๊ะไม่ใช่ดิ คือตอนเนี้ยผ่านมาแล้ว2นาทีครึ่ง มาคุณผู้ชมเรามาอัปเกรดกันก่อนเนาะอัปเกรดเลยนะเพราะว่ามันจะได้มี โอเคเรียบร้อย แล้วก็ต้องอัปเกรดตัวนี้ด้วยนะครับผม แต่ว่าตอนนี้เงินเราไม่พอแล้วฉะนั้นเราก็จะไม่กดเนาะ เพราะว่าตอนนี้เงินเราไม่พอไงเราก็ต้องรอให้เงินมันพอก่อนนะ คือ150เหรียญอะ ตอนนี้เพิ่งมีอยู่92เหรียญนะครับคุณผู้ชมก็นั่นแหละจะมีไม่ถึง100เลย อ่ะเรียบร้อยครับเรียบร้อยมากดอัปเกรดหน่อยนะครับผม มันจะได้แบบโจมตีเก่งขึ้นมันจะได้เก่งขึ้นไงไอ้ Skibidi Toilet ของเราอะไม่ใช่ดิ Cameraman อะไรสักอย่างก็เลย มาขออัปเกรดตัวนี้อีกตัวหนึ่งเนาะ ตัวนี้อัปเกรด300อันนี้ก็อัปเกรด300เหมือนกันก็ต้องรอให้ครบ600ก่อน ยังไงเอ่ยจบปะหรอเกมนี้ทำไมจบไวจัง ได้เงินมาอยู่ที่ 1,752 นะครับ อันนี้คือมีอยู่7เหรียญแล้วทุกคน อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยเทรดไม่ใครเทรดมา อะไรเอ่ย เฮ้ย ให้เหรอ เอ้า อะไรวะนึกว่าจะให้ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะทุกคนมีเพียงนี้เลยทุกคนโอเคขอให้ทุกคนเนี่ยมาเล่นแบบนี้กันเนาะซึ่งก็เป็นแบบหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันเลยเพราะว่า คนเล่นเยอะด้วยแล้วก็อะไรหลายอย่างในเนี้ยมันน่าสนใจ แต่ว่า มันก็จะอ่ะงั้นผมขอพูดถึงเรื่องการสุ่มหน่อยละกันเนาะไปที่ shop เนาะทุกคน ไปที่ shop ไปที่ shop ทีนี้ครับทุกคนคือตัว 1% เนี่ย ผมว่ามันน่าจะออกยากอยู่เหมือนกันเนาะ เราจะต้องเสีย Robux นะครับผมเพื่อซื้อเนาะแต่ว่า เราก็สามารถที่จะกรอก username ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้เราไม่มี Robux นะครับเราก็เลยไม่สามารถที่จะให้ใครได้ตอนนี้ครับก็มี game pass เนาะ game pass lucky game pass อะไรอย่าง เลยนะครับแต่ว่าตอนเนี้ย ผมไม่ค่อยมี Robux นะครับแต่ว่าถ้าเกิดผมมี Robux เหลือเนี่ยผมก็อาจจะเอามาเติมแบบนี้ได้นะ สำหรับคลิปนี้ครับเป็นเรื่องทุกคนไปแล้วครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ